สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวสปป.ลาว ชาวส่อง แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่กำลังเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ ช่องของอาจารย์ณรีก็จะเป็นการดูดวงด้วยหลักของโหราศาสตร์ไทยผสมผสานกับศาสตร์ของไพ่ทาโร่แบบตะวันตกนะคะ การแบ่งวันที่ของชาวราศีมีนนะคะ จะเป็นการแบ่งแบบไทยนะคะ คือตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน คือก่อนวันสงกรานต์นะคะ ใครที่รู้ว่าลัคนาสถิตในราศีมีนก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ การดูดวงจะเป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงใครนะคะ เพราะนั้นอาจารย์ไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะคะสำหรับดวงที่เป็นคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ โปรดรับชมแบบมีวิจารณญาณนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ดูไว้เป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ เป็นดวงทั่วไปเรื่องงานเงินความรักสุขภาพ แล้วก็มีการเรียนด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนบ้างนะคะค่ะ จะเปิดไพ่ทั้งหมด 10 ใบก่อนนะคะ มี 5 ไม้เท้าค่ะ มี 2 เหรียญ มี 1 เหรียญค่ะ มี 4 ไม้เท้า มีอัศวินไม้เท้าค่ะ 5 เหรียญค่ะ 3 เหรียญ 3 ไม้เท้าค่ะ 6 ไม้เท้านะคะ มีอัศวินถ้วยค่ะ ราชาถ้วยนะคะ ขอบทสรุปทั้งหมด 4 ใบนะคะ มีอัศวินเหรียญค่ะ 1 ไม้เท้า Temperance มี 9 เหรียญค่ะ ทีนี้เรามาดูก่อนนะคะว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เป็น 5 ไม้เท้านะคะ เกิดความขัดแย้งอะไรกันนะคะ ในความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว หรือกับเพื่อนร่วมงาน กับลูกน้อง กับเจ้านาย หรือว่ากับคนในครอบครัวหรือเปล่านะคะ มันมีไพ่ของความขัดแย้งเกิดขึ้น เป็นความขัดแย้งที่มันจะต้องมีการตัดสินใจนะคะ การต้องเลือกด้วยนะคะ ระหว่างทางเลือกที่ 1 กับทางเลือกที่ 2 นะคะ เลือกระหว่างทาง 2 ทาง คน 2 คน งาน 2 อย่าง มันมีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามานะคะ เพราะนั้นมีความขัดแย้งแล้วก็จะเกิดการตัดสินใจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้างนะคะไพ่ที่ตามมานะคะเป็น1เหรียญ เรื่องการทำธุรกิจเรื่องการเงินนะคะการจับจ่ายใช้สอยนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการตัดสินใจปรับปรุงอะไรใหม่ๆนะคะแล้วจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะเป็น4ไม้เท้า นะ เพราะนั้นเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรที่มันเข้ามาท้าทายนะคะความสามารถของชาวมีนนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเพราะนั้นถ้าคุณตัดสินใจได้ดีคุณแก้ไขได้ถูกต้องนะคะความสำเร็จมาแน่นอน รวมถึงในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองด้วยนะคะมาพร้อมกันเลยนะ เด่นในเรื่องของการงานนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเยอะมากๆนะคะมีทั้งอัศวินไม้เท้านะคะมีทั้ง3ไม้เท้า แล้วก็มีทั้ง6ไม้เท้านะคะเพราะนั้น อาจจะเป็นการตัดสินใจที่คุณเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือเปล่าคะเพราะว่ามีไพ่ของ3ไม้เท้ามันมีโอกาสดีๆเป็นงานที่อาจจะเป็นแบบหุ้นส่วนก็ได้ นะคะหรือบางคนกำลังตัดสินใจจะออกจากงานประจำแล้วมาทำงานธุรกิจอะไรส่วนตัวหรือเปล่านะคะมันมีโอกาสที่ดีมันมีแนวโน้มที่มันน่าจะเห็นถึงความสำเร็จนะคะ หรือว่าคุณได้เริ่มทำมาแล้ว สักระยะหนึ่งแต่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะในช่วงปลายปีพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันเหมือนมันมีโอกาสดีๆอะไรบางอย่างมันมีลู่ทางอะไรดีๆบางอย่างทำให้คุณเห็นถึงโอกาสตรงนี้แล้วมันต้องออกมาลุยเต็มตัวเห็นไหมคะมันเป็นเนสตรงนี้ก็คือเป็นอัศวินนะคะเป็นอัศวินไม้เท้านะต้องออกมาลุยงานเต็มตัวต้องออกมาโฟกัสกับมันต้องออกมาทุ่มเทกับมันแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะเป็น6ไม้เท้าได้รับชัยชนะได้รับ ในเรื่องของเงินทองด้วยนะคะ สิ่งที่มันมีด้วยคืออะไร ต้องระวังนะคะในเรื่องของการหมุนเงินนะคะการหมุนเงินคือจังหวะในการลงทุนเนี่ยให้มันขึ้นมาเตือนนิดนึงนะคะว่าในเรื่องของการหมุนเงินหรือการทำสัญญาอะไรที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยต้องระวังให้มากๆนะคะอย่าไปสงสารเห็นใจหรือว่าไม่ตรวจสอบในเอกสารสัญญานะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดแล้วเราต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะคะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้มากๆนะ มีเรื่องให้แบบ ต้อง ท้อใจต้องตัดสินใจแล้วก็มันก็ทำให้เราเนี่ย กังวลนะกังวลแล้วก็แบบ อาจจะคิดมากนอนไม่หลับหรืออะไรก็ได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะอ่อนไหวต่อคำวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะชาวราศีมีนนะคิดมากนะคะแต่อาจารย์มองว่าคุณเนี่ยจริงๆแล้วมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความสามารถดีๆมีพรสวรรค์อยู่ในตัวมากมายนะอย่าเพิ่งคิดมากนะคะมีปัญหาอะไรเนี่ยค่อยๆแก้ปัญหาไปนะอันนี้คือในเรื่องของเรื่องงานนะคะส่วนในเรื่องของการเรียนเป็นอย่างไรบ้างการเรียนที่เป็นนิสิตนักศึกษานะคะไม่ดูให้เดี๋ยวคุณลูกศิษย์จะงอน <laughs> นะคะ บอกอาจารย์หนูเรียนอยู่นะ ดูให้หนูด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องงาน เอ้ย ในเรื่องการเรียนนะคะ เรื่องการเรียนมีอุปสรรคนะ หรือโปรเจกต์อะไรที่ พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ย มันมีปัญหาที่ต้องแก้ไข มีความคิดเห็นต่างจากเพื่อนที่ทำโปรเจกต์ร่วมกัน ทำงานกลุ่มร่วมกันนะคะ มันมีความขัดแย้งทางความคิด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันต้องหาทางเลือกที่ดีนะคะ ให้กับความขัดแย้งตรงนี้ไม่ให้เสียเพื่อน ไม่ให้เสียงานเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะ ยึดนะคะ น่าจะยึดนะคะ ในเรื่องของ ส่วนรวมหรือความสำเร็จของงานเป็นใหญ่นะคะ หรือแนวโน้มที่ทำออกไปแล้วเนี่ย เราได้รับการยอมรับนะคะ หรือเป็นคล้ายๆโปรเจกต์ที่มันสามารถ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอะนะคะ ถ้าเป็นทำผลิตภัณฑ์ทำโปรเจกต์อะไรที่มันน่าจะส่งเสริมงานขายธุรกิจผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะ มันก็น่าจะขายได้จริงๆนะคะ แล้วโปรเจกต์นี้จะประสบความสำเร็จนะ หรือ นักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ เหมือนกำลังพยายามทำอะไรอยู่หรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวมันเป็นช่วงที่ใกล้สอบแล้วก็จะปิดเทอมนะคะ พวกหนูกำลังอาจจะมีความคิดจะหารายได้พิเศษอยู่หรือเปล่านะคะ มี1เหรียญ มี2เหรียญนะคะ มีความคิดอยากทำธุรกิจอาจจะเป็นออนไลน์ขายของหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ทำแล้วดีไหม ทำแล้วจะได้เป็นสีไม้เท้า ทำแล้วจะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ นะคะ เพราะนั้นใครที่คิดจะหารายได้เป็นของตัวเองเนาะ ไม่ต้องพึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจารย์มองว่าน่าจะทำได้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ลู่ทางอะไรต่างๆก็มาแล้ว เพราะว่าช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่คนน่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นขายในเพื่อนที่เป็นนิสิตด้วยกันก็ได้นะคะ บางคนเขามาเล่าให้อาจารย์ฟังเขาบอกว่า เขาขายเป็นน้ำนะคะ น้ำที่เป็นรสสตรอเบอรี่รสอะไรมีความเปรี้ยวความหวานอร่อยอร่อยนะคะ มากๆเลยนะคะ มีทำให้อาจารย์ด้วย ขายผ่านไลน์ ออเดอร์ผ่านไลน์นะคะ แล้วก็แก้วหนึ่งก็ไม่แพงนะคะ ประมาณ 30 นะคะ 30 35 หรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางทีก็กันเองเขาก็ลดเนาะ ก็ขายกันผ่านไลน์นะคะ ขายในช่วงเสาร์อาทิตย์ ขายในช่วงตอนเย็นที่เลิกเรียนนะคะ แล้วก็มีน้องๆที่อยู่หอนะคะ ก็สั่งกันเยอะแยะเลยนะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ดีก็ลงทุนลังน้ำแข็งนะคะ ลังน้ำแข็ง1ลัง แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ น้ำแข็งที่โรงน้ำแข็งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็อยู่ในห้องในหอพักนะคะ แล้วก็ส่งตาม <laughs> หอพักที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ หอหญิงหอชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ประสบความสำเร็จนะ ก็มีรายได้เข้ามานะคะ สามารถที่จะซื้ออะไรที่เป็นของตัวเองได้เลย ไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้ก็เอาเวลาว่างจากการเรียนเนาะนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ นั้นเป็นเดือนที่ เหมือนคนหันมาตั้งใจเรียนด้วยนะคะเป็นช่วงเดือนที่แบบต้องสอบเนาะ <laughs> ต้องสนใจในเรื่องเรียนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเหมือนกับมาโฟกัสในเรื่องการเรียนนะคะ หรือในเรื่องการหารายได้พิเศษมากขึ้นนะคะสำหรับ นิสิตนักศึกษาที่เป็นชาวราศีมีนนะคะ หรือพยายามใช้ไอเดียสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะคะ ที่จะคิดโปรเจกต์หรือว่า ทำอาชีพเสริมของเราเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จนะ แรกๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินลงทุนหรืออะไรนิดหน่อยนะคะ อาจจะต้องมีหยิบยืมขอคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหาหุ้นส่วนหรืออะไรตรงเนี้ยนะคะ แต่มันมีโอกาสที่เป็นไปได้แล้วทำแล้วดีนะคะ เพราะนั้น6ไม้เท้าจะมานะ ความสำเร็จจะมานะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของ สุขภาพก่อนดีกว่านะคะ สุขภาพตรงเนี้ยอาจารย์ ว่าแปลกจังเลยนะคะ ชาวราศีมีนไม่เจอไพ่ดาบ มีไหม มีแต่ถ้วย ไม้เท้า เหรียญ อุ้ยดาบหายค่ะ ชาวราศีมีนอาจารย์ไม่เห็นคุณมีไพ่ดาบเลย แสดงว่าเรื่องสุขภาพนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง นะคะ อาจารย์ดูให้นิดนึงดีกว่า เรื่องสุขภาพของชาวราศีมีน มีน่าห่วงเรื่องอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ แปลกมากไม่มีไพ่ดาบเลยนะคะ ของ <laughs> กุมนี่ดาบมาเต็มเลยนะคะ มาดูซิว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรไหม ก็เป็นไม้เท้าอยู่ดีนะคะ เป็นแฮงแมน เป็นสเตรนนะคะ เพราะนั้นน่าจะไม่ได้มีโรคอะไรที่มันดูน่าเป็นห่วงนะคะ อาจจะมีอาการที่เป็นโรคเรื้อรัง บางคนเป็นหอบหืด บางคนเป็นภูมิแพ้นะคะ ตรงนี้ก็คือรักษาอาการตรงนี้ยาวๆไป แล้วก็น่าจะคุมอาการได้ เพราะว่าไพ่สเตรนมันขึ้นมานะคะ ไพ่ Nine of Wands ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการดูแลสุขภาพนะคะ การออกกำลังกายนะคะ การอยู่ในสถานที่ที่สะอาดสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้โรคที่เราเป็นอยู่โรคเรื้อรังอะไรต่างๆเนี่ย มันคุมอาการได้ มันไม่มีอาการอะไรที่กำเริบหรือทำให้เราแบบต้องเสียสุขภาพนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักใช่ไหมคะ ความรัก แปลก <laughs> ความรักมีไพ่ถ้วยนะคะ มาดูบทสรุปกันก็ได้นะคะ ว่าในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นช่วงเวลาที่โฟกัสเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะเริ่มเห็น รายได้นะคะ หรือว่าเก็บเงินได้นะคะ แต่ว่าระวังนะคะ การเก็บเงินมันมี5เหรียญอะ มันมีรูรั่ว ได้มาเยอะใช้ไปเยอะหรือเปล่านะคะ ต้องระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการหมุนเงินนะคะ หรือว่าการซื้อไปกับอะไรอะ ของฟุ่มเฟือย หรือมีคนมาขอยืมเงินเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีปัญหาตรงนี้บ้าง เป็นเดือนที่โฟกัสเรื่องงานจริงๆนะคะ 1ไม้เท้า อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ create งานอะไรขึ้นมาใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ตรงนี้นะ แล้วทำแล้วก็น่าจะดี มีความประสบความสำเร็จนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะคะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานนะคะ ในการ create อาชีพนะคะ create โปรเจกต์อะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ทำแล้วน่าจะประสบความสำเร็จหรืออะไรที่มันติดขัดอยู่นะคะ พอใช้ความคิดสร้างสรรค์ความคิดนอกกรอบเข้าไป มันเริ่มเห็นผลในทางที่ดี มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ ออเดอร์ลูกค้าเข้าปังๆอย่างนี้ก็ได้นะ สุดท้ายเป็น9เหรียญนะคะ มีเงินเก็บด้วยนะคะ สำหรับ9เหรียญเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไพ่คนโสดนะคะ แสดงว่ามีความสุขอยู่กับชีวิตโสดนะ เดี๋ยวอาจารย์ดูไพ่ความรักให้นิดนึงนะคะ คนโสดขึ้นมา9เหรียญขนาดนี้ คนโสดจะได้เจอคู่ไหมคะ สำหรับใครที่ยังไม่เจอคู่ในเดือนก่อนๆ หรือว่าเพิ่งโสด หรือว่าเพิ่งโสดนะ มาดูกันนะคะ เป็น Chariot ค่ะ เป็น Hermit <laughs> เป็น Emperor คนโสดดวงเรื่องความรักยังไม่ชัดเจนเท่าเรื่องงานนะคะ เป็นช่วงศึกษาหาความรู้นะ หรือนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ เป็นช่วงที่ต้องทำโปรเจกต์ ต้องค้นคว้าหาความรู้อะไรเยอะแยะมากมาย หรือเป็นช่วงพักนะคะ จากการที่เพิ่งโดนหักอกมาใหม่ๆนะ ขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเพราะ9เหรียญน่ะ อยู่คนเดียวมีอิสระใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ได้เดินทางไปไหนเรื่องงานหรือการท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็น Chariot นะ เป็นโสด มีอำนาจในการตัดสินใจเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็น Emperor ไม่ต้องมีใครมาสั่งฉัน ไม่ต้องมีใครมาบงการชีวิตฉัน โอ้ ชาวราศีมีนคุณเริ่มจะยึดติดกับชีวิตโสดแล้วหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูให้ ดูในดวงความรักที่เป็นเจาะลึกความรักนะคะ ที่เป็น3สถานะโสดมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะรีบทำทยอยลงมาให้นะคะ ทีนี้มาดูคนมีคู่บ้าง คนมีคู่ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานเยอะเหลือเกินนะคะ มีเวลาจูจีกันหรือเปล่า Empress อ๋อ มีเวลาจูจีกันด้วย อันน่านะคะ มี8เหรียญ มี2ไม้เท้า เป็นคู่คิดนะคะ เป็นคู่ให้คำปรึกษา เป็นคนที่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันนะคะ นะ คู่ของคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดูแลคุณดีนะคะ เติมความหวานให้กันและกันนะคะ พอสมควร แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น คนที่คอยให้กำลังใจคุณในเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือเป็นคนที่เก็บเงินนะคะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคู่ของคุณเนี่ยนะคะ เก็บเงินหรือมองว่าจะลงทุนอะไรนะคะ ให้มัน แตกดอกออกผลออกมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของการงานการเงินของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ที่แต่งงานแล้วนะคะ ดูมีความมั่นคงดีนะคะสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ อ่ะมาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง ตรงนี้อาจารย์ก็ไม่ได้เห็นไพ่เสียอะไรมากนะคะ นอกจากมีไพ่ของ5เหรียญ มีการร้องขอความรักนะคะ มาดูกันนิดนึงนะคะว่า คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักจะเป็นอย่างไร โอ้ยมี8ดาบนะคะ มี6ถ้วย มี8ไม้เท้า มันเป็นช่วงที่มันต้องเคลียร์ปัญหานะคะ มันต้องเคลียร์ปัญหากันน่ะ มันมีความขัดแย้ง มันมีปัญหาอะไรที่ทำให้รู้สึกเหมือนมืดแปดด้านนะคะ อยู่นานเลยช่วงหนึ่งเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเหินห่างนะคะ หรือมีบางฝ่ายกลับมาง้อนะคะ กลับมาง้อแล้วในที่สุดเนี่ย มันเริ่มเคลียร์ปัญหากันได้ ก็เหมือนกลับมารักกันใหม่นะคะ เหมือนกลับมารักกันใหม่ เหมือนมาสานสัมพันธ์กันได้ใหม่นะคะ เป็น8ไม้เท้า หรือว่าเคลียร์กันแล้วอาจจะเข้าใจกันมากกว่าเดิม รักกันมากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าจบด้วย6ถ้วยและ 8ไม้เท้านะคะ รียูเนียนกันได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูรายละเอียดนะคะ ในดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมีนอีกทีนึงนะคะ ทีนี้ อาจารย์จะต้องไม่ลืมเปิดไพ่ Oracle นะคะ <laughs> อาจารย์ลืมสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ รู้สึกผิดกับชาวราศีมังกรจังเลย <laughs> นะเดือนหน้าต้องแก้ตัวใหม่นะคะ ไม่ได้เปิดไพ่ Oracle ให้เขา ขอบคุณชาวราศีมีนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะ อย่าลืมกด ติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยวพลาดการติดตามนะคะ Renewal of Peace เป็นเดือนที่เหมือนคุณเริ่มจัดการอะไรได้ลงตัวมากขึ้นนะคะ รู้สึกมันมีความสงบสุขอะไรมากขึ้น หรือปัญหาที่มันมีมาเรื้อรังยาวนานเนี่ย มันได้รับการแก้ไขแล้วมันมีความรู้สึกดีๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่มันโล่งในใจ มันคลายความขัดแย้ง มันคลายความกดดันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเดือนที่เหมือนเรามีความสงบสุขในจิตใจมากขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะหันหน้าไปเข้าวัดทำบุญแล้วก็สบายใจนะคะ ในเรื่องราวปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดเข้ามาเนาะ มันก็เริ่มผ่านพ้นไปนะคะ Big Picture นะคะ อย่างที่ดูมาในดวงตรงนี้นะคะ ก็คือ เหมือนกับการที่คุณจะได้ขยายเป้าหมายนะคะ ขยายภาพรวมของชีวิตคุณของชาวมีนนะคะ ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ อย่า มองว่าตัวเองทำอะไรได้น้อย อย่าดูถูกความสามารถของตนเอง อย่าประเมินตนเองต่ำเกินไปนะคะ Big Picture ตรงนี้ก็คือให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองนะคะ มองเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้น คุณมีโอกาสที่จะเติบโตใช่ไหมคะ มีโอกาสที่จะขยายงานใหม่ๆ เห็นไหมคะ Temperance แล้วก็ Ace of Wands นะคะ 1 ไม้เท้า โปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆ ความสำเร็จกำลังจะมานะคะ ต่อยอดขึ้นไปได้เลยนะ มีทั้ง 4 ไม้เท้านะคะ มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างด้วยนะ เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาความขัดแย้งเรื่องหุ้นส่วน หรือว่าเรื่องอะไรที่ การเงินการหมุนเงินหรืออะไรตรงนี้ให้มันผ่านพ้นไปนะคะ สิ่งดีๆมันจะมีเข้ามาหรือว่าได้ต่อยอดธุรกิจขึ้นไปอีก Love Matters นะคะ ไพ่ใบนี้อาจารย์ไม่ค่อยเปิดได้นะ เหมือนจะเพิ่งเปิดได้แบบเป็นครั้งที่ 1 หรือที่ 2 เองนะคะ นั้นเรื่องราวความรักของชาวมีนนะคะ อาจารย์มองว่า มันน่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามานะคะ แต่เหมือนกับว่าชาวมีนอาจจะ ยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าเรื่องราวความรักของเราเนี่ยเป็นเรื่องราวที่คนอื่นเขาชื่นชมนะคะ อย่างเช่นที่ความรักของคนที่มีคู่เนาะ ในการเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ มีปัญหาก็ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เคียงคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ คนโสดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้อีกทีหนึ่งนะ คนโสดเนี่ยอาจจะมีคนมาแอบชอบก็ได้นะคะ แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวนะ เพราะว่าไพ่ตรงนี้มันโฟกัสเรื่องของ Chariot ก็งานนะคะ Hermit ก็ในเรื่องของ <laughs> การศึกษาหาความรู้นะคะ การต่อยอดความรู้ในการเรียนการทำงานนะคะ Emperor ก็มุ่งเรื่องงานเรื่องความสำเร็จของงานนะคะ หรือมัวแต่ดูแลลูกน้องหรืออะไรอยู่ นะ แต่มันเหมือนมีตรงเนี้ยเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ แต่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสด ส่วนสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อย่างที่บอกว่าหลังจากเคลียร์แล้วนะคะ มันจะมีเรื่องราวความรักที่ดีๆเนี่ยเข้ามานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่ก็เข้ามายืนยันนะคะ เรื่องราวตรงนี้ ขออีกหนึ่งชุดดีกว่า เอาเป็นอะไรดี เป็นบัตเตอร์เป็นอันนี้ดีกว่านะคะ ชุดใหญ่นิดนึงนะคะ ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะคะ เป็น simple answer นะคะ ชามีนน่าจะชอบอะไรที่ ไม่ยุ่งยากเกินไป แล้วก็เป็นคำตอบที่มันง่ายๆนะคะ แต่ว่าเป็นคำตอบที่ให้ข้อคิดที่ดี เป็นมุมมองที่น่ารักน่ารักนะคะ อาจารย์ก็เลือก Simple Answer ตรงนี้ให้นะคะ โหใหญ่เบิ่มเลย <laughs> Let go and flow นะคะ อะไรที่เกิดขึ้นถ้ามันเป็นปัญหาที่ มันอาจจะนอกเหนือความสามารถเราหรือว่ามันต้องรอสถานการณ์ เช่นสถานการณ์เศรษฐกิจหรือโรคโควิดอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยเราก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ เพราะนั้นทำเท่าที่เราทำได้นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปอะนะคะ เป็นแบบอะไรที่ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วเราก็ยัง enjoy กับมันได้ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างแฝงอยู่นะคะ ไพ่น่ารักจังเลยนะ <laughs> Thank God นะคะ ใครที่ไปอธิษฐานขออะไรไว้นะคะ จะได้รับพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ไปขอไว้นะ Thank God ตัวนี้นะคะ โอกาสดีๆกำลังมาแล้วนะคะ มิน่าล่ะคุณถึงน่าจะเริ่มงานเริ่มอะไรได้เยอะเลยนะคะ ตรงนี้โปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เริ่มลงมือทำ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่คุณคิดไว้นานแล้วก็ได้นะคะ แต่ยังไม่เคยลอง แต่ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ได้ทำแล้วนะคะ ใครที่ไปบนไว้ไปขอไว้อย่าลืมไปแก้บนนะ Look forward นะคะ โฟกัสนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ เพราะว่าในชีวิตเนี่ยมันก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ ต้องระวังต้องไม่ประมาทถึงแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จมาแล้วในระดับหนึ่งก็ตามนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ ไปอย่างมั่นคง ไปอย่างรอบคอบ ไปอย่างไม่ประมาทนะคะ บางทีชาวราศีมีนอาจจะมีแบบความฝันความอะไรแล้วก็ใจร้อนอยากทำให้มันสำเร็จเร็วๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ในระหว่างที่เรากำลังลงมือทำนะคะ ต้องดูให้รอบคอบด้วยนะคะ โดยเฉพาะปัญหาที่อาจารย์เตือนเรื่องการหมุนเงินนะคะ การให้คนอื่นยืมเงินหรือบางคนไปค้ำประกันอะไรไว้นะคะ ตรงนี้ต้องระวังมากๆนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้การเงินของคุณมันติดขัดมีปัญหาได้นะคะ สำหรับตรงนี้อาจารย์ก็คิดว่าดูครบแล้วนะ <laughs> นะคะ แล้วถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความรักนะคะ ในคลิปที่อาจารย์จะทยอยทำให้ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณชาวราศีมีนนะคะ เป็นกำลังใจให้ผ่านอุปสรรคนะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความคิดนอกกรอบ แก้ทุกปัญหาที่ผ่านมานะคะ แล้วขอให้ประสบความสำเร็จในที่สุดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ